เจ็ดทักษะความเป็นผู้นํำและผู้บริหารที่จะเหตุจางไหนให้เจ้าสามารถที่จะพาองค์กรเติบโตขึ้นไปได้เนาะข้อแรกเลยคิดเชิงกลยุทธ์และคาดการลวงหนาให้ได้ว่าปีนี้ปีหน้าปีไหนอีกหปีหน้า10ปีข้างหน้ามันจะเป็นอะไรแดเฮาต้องมีวิสัยทัศน์และมีการคาดการว่าแม่นอย่างแดดที่มันจะเกิดขึ้นและเห็นไกลๆมันจึงทีใ่ใดเจ้าสามารถพลิกแพลงเวลาเจอปัญหาได้เจ้าและข้อที่2คือความเชี่ยวชาญและแม่นยำด้านตัวเลขเจ้า บอนี่นี่นะถามว่าตุกตามีบอเรื่องนี้ตุกตาบ่มีเลยเรื่องความเชี่ยวชาญความแม่นยำแต่ว่าตุกตามีอาจารย์อาจารย์ของตุกตานี่โคตรเก่งเลยเรื่องตัวเลขเรื่องความแม่นยำเรื่องอย่างพวกนี้นะเป๊ะทุกส่วนตุกตาเลยโห่วงเลยว่าเรื่องนี้มันจะเห็นไห้ตุกตาพลาดนาะตุกตารู้สึกว่าตุกตาโชคดีที่ตุกตานี้ จ้างคนเก่งๆเข้ามาดูแลตุ๊กตาเนาะและข้อที่3คือการตัดสินใจเวลาที่เจ้าเองเป็นหัวหน้าคนเจ้าเป็นเจ้าของกิจการเจ้าจะมีช่วงเวลาที่เจ้าต้องตัดสินใจอยู่แล้วมาตลอดเวลาเลยถ้ามื้อวีนเจ้าบุมีความเด็ดขาดความเป็นผู้นําคนมากพอนะเจ้าจะหลวมเจ้าจะเลอะแหละในการตัดสินใจเรื่องยากๆเพราะว่าคนที่เป็นผู้นํานี่มันต้อง เสียบขาดจะเวลาทีปัญหาเข้ามาคอยต้องแก้บางทีจะมีเรื่องทีถ้าจะตัดสินใจมันจะมีบางคนที่เจ็บปวดมันก็ต้องแลก ฉะนั้นแล้วน,นะการตัดสินใจของผู้นำนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่าเลอะแหละเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เด็ดขาดทางเส้นองค์กรเจ้าจะบวรอดข้อที่4คือทักษะการสื่อสารการสื่อสารนี่จำเป็นในเจ้าเฮาต้องฝึกทุกมื้อนี่ตุกแต่ยังฝึกอยู่เลยในการสื่อสารเนี่ยถ้าว่ามื้อนี่เฮาสื่อสารบบเป็นเฮาบ่เข้าใจในจิตวิทยาของมนุษย์ในการสื่อสารกับคนมันจะเหดให้คนในองค์กรน,นี่นะอึดอัดเวลาทีเกิดอย่างขึ้นบก,ก้าเว้าบก,ก้าว่ามันจะเหตให้เกิดผลกระทบ เนื้องานและผลกระทบระยะยาวของการเฮดเวียคหมกันเจ้าและทักษะที่หาคือการแก้ไขปัญหาที่อยู่บนเนื้อผ้าของความเป็นจริงเวลาที่เกิดอย่างคืนะนะอย่าเพิ่ฝันเจ้าเอาบอนนี่ตรงนี้ตอนนี้ให้มันได้ให้มันแล้วและปัญหาที่มันเกิดขึ้นไาล่ยอย่างะนะถ้าเขาเป็นผู้นาคนแล้วเขาเบ,บิ้งให้มันเห็นความเป็นจริงเขาจะไปคิดไปเพิ่ไปคิดเองเอาเองบ่ได้เจ้าเขาต้องเห็นปัญหาให้ไว้และแก้ปัญหาตรงนี้จุดนี้ให้ได้เจ้าและข้อที่ห คือบริหารคนและพัฒนาพนักง,งานยาขี้เหนียวในการให้ความหู้พนักง,งานเพราะว่าพนักง,งานนี่นะเป็นทรัพย์สินที่สําคัญหลายเจ้าทามือนี้พนักง,งานบกเก่งแปลว่ายัง ผลงานบริษัทเจ้าก็จะบเติบโตถ้าว,ว่าพนักงานเจ้าเก่งบริษัทเจ้าก็จะเติบโตและจะมีเจ้าของกิจการบางคนที่คิดแบบนี้ว่าถ้าสอนพนักงานไปแล้วถ้าเขาออกไปเด้แล้วจะเห็นแนวดหนเฮากะซโบเสียแบบคมหูเสียแฮงในการสอนฟรีบอกว่าเป็นอย่างเจ้าถ้าเขา,าออกกันเรื่องของเขาแต่ถ้าเขายังอยู่กับเฮาแล้วถ้าว่าเขาโบสามารถสร้างผลตับในเฮาได้และเพราะว่าเขาโบาเก่งนะอันแเบบนี้ยเสียหายหลายกว่าสาหรับตุ๊กตาตุ๊กตาคิดแบบนี้ฉะนั้นแล้วการอัดความหูอัดสิทความหูให้กับพนักงานนี่เป็นสิ่งที่สําคัญหลายเนาะและ ข้อสุดท้ายคือมีความพบหู้และปรับตัวให้ไหวถามือนี้เขาเป็นผู้ประกอบการแล้วบเฮียนหูสิ่งใหม่แล้วบอพอเวลาอีหย่างึ้นมาเปลี่ยนแปลงแล้วบบปรปับปรุงบบเปลี่ยนแปลงบบตามโกคไ้มันทนันนะเจ้าจะเป็นผู้ประกอบการที่เตาล้านปีจะเพาะว้าการทีคนคนหนึ่งนี่นะจะสําเร็จนะมันต้องหมุนตามโลกให้ทนันถามือนี้เจ้าเห็นอย่างอยู่กระตามแต่แล้วเจ้าเอาโลกยุคเมื่อ3ามปีหรือว่า5ปีที่แล้วมาเห็ดอยู่ในหยุคนี้มันล่าหลังมันเอาเจ้าชนะ แล้วนณะจําเป็นที่เฮาต้องเฮ็ดหยังต้องเรียนรู้พัฒนาเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแล้วสําหรับผู้ประกอบการในยุคนี้เนาะถ้าว่าเจ้าเฮ็ดหยังกระตมแต่เจ้าเฮ็ดโองแฮมเจ้าขายออนไลน์หรือว่าเจ้าเฮ็ดคลินิกความงามเจ้าเปิดคลินิกเฮ็ดแขวอาซีพทุกๆอย่างมันขึ้นอยู่กับ โลกออนไลน์แล้วในยุคนี้ส่วนใหญ่ได้ที่เจ้าจะได้เงินน่ะถ้าออฟไลน์ทาว่าได้บอได้แต่ทามีออนไลน์มันจะเลื่อนหนุขน <c oughs> ขึ้นไปเจ้าของกิจาการหลายหลายคนนี่นะสิ่งที่ตุกตานแนะนําเลยเด้อเจ้าถ้าเจ้าอยากเติบโตมีอยู่สองสิ่งหนึ่งคือออกมาสั่งตัวต,วตวนซองคือยิงแอดให้คนเห็นเจ้าหลายๆมันจะเหตุให้เจ้าสามารถที่จะเติบโตขึ้นไปได้หลายกว่านี้ <c oughs> ล้านเท่าพันประกาศเจ้าส่วนใหญ่เนาะกำลังเบืองหาอยู่แลยอยากที่จะยิงแอดอยู่พอดีอยากที่จะเหตุยิงแอดอยากที่จะพัฒนาเรื่องนี้ตุกตานแนะนําเลยเจ้าตุกตาน เปิดคอร์สยิแงแอดปังให้ดังด้วยตัวเองคอร์สนี้รวบรวมเจ้าของกิจการและรวบรวมคน้นขายออนไลน์หลายๆคนทีอยากที่จะพัฒนาตัวเองมาอยู่ในคอร์สนี้ถ้าผายยางเฮียนหูพิมพ์คําว่าสนใจใต้คลิปนี้หรือว่าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยถ้าเจ้าทักเข้ามาแล้วแอดมินของครูตุ๊กตานี่ยทำรลายเป็นเรื่องปกติเด้อเพราะว่าครูหนีบ่ได้หักผ่กระได้ครูหนีค่อนข้างที่จะซีเรียสในเรื่องปัญหาของนักเฮียนก่อนที่จะตัดสินใจเฮียนถ้าผายทักมาแล้วแอดมินทำหลายเจ้าให้ข้อมูลแอดมินไปโลดแล้วถ้าว่าแอดมินถามข้้้ออมูลลเรรียยบแว ผู้ที่ครูตุกตามีนี่มันว่าสามรถซอยเจ้าได้ครูกับวได้อยากได้เงินเจ้าฉะนั้นแล้วหันนะให้ข้อมูลกับแอดมินแล้วถ้าผ่าอย่างเฮียนคอร์ดได้เดี๋ยแอดมินจะแนะนำเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันในคอร์สสบายดี